ภารกิจหน้าที่ ผู้บริหารสำนักงานกศน.จังหวัดสุพรรณบุรี ประจำเดือนเมษายน 2566 มีดังนี้ เมื่อวันอาทิตย์ ที่ 2 เมษายน 2566 กศน.อำเภอดอนเจดีย์ร่วมกับกศน.อำเภอเมืองสุพรรณบุรี กศน.อำเภอบางปลาม้า กศน.อำเภอศรีประจันและกศน.อำเภอสองพี่น้อง ดำเนินกิจกรรมมหกรรมการศึกษากศน.และกิจกรรมวันรักการอ่านประจำปี 2566 เพื่อเผยแพร่กิจกรรมและจัดแสดงผลงานการจัดการศึกษา ตามบทบาทและภารกิจของสำนักงานกศน.และจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเนื่องในวันรักการอ่าน 2 เมษายนของทุกปี ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยในงานดังกล่าวทางสถานศึกษาในสังกัด มีการออกบูธเพื่อแสดงผลการดำเนินงานของสถานศึกษา กิจกรรมประกวดร้องเพลงและการประกวดตำส้มตำลีลา ของผู้เรียนผู้รับบริการและบุคลากรของสถานศึกษาในสังกัด ณ กศน.อำเภอดอนเจดีย์บริเวณห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารีอำเภอดอนเจดีย์ โดยในกิจกรรมครั้งนี้ได้รับเกียรติจากเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรี ให้เกียรติมาร่วมพิธีเปิดเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจแก่บุคลากรกศน.นายหฤทีศรีเอียดปลัดอำเภอชำนาญการพิเศษ ผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด โดยนายโกเมนจินาวัน ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสุพรรณบุรี กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดงาน เมื่อวันที่ 3 เมษายน 2566 นายโกเมนจินาวัน ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุมประจำเดือนเมษายน ประจำปี 2566 ครั้งที่ 4 2566 โดยมีผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการรวมถึงบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมประชุม พร้อมมอบเกียรติบัตรผลการคัดเลือกกศน.ตำบลต้นแบบ 5D Premium Plus ระดับจังหวัด และมอบเกียรติบัตรสถานศึกษาที่มีค่าคะแนนเฉลี่ย ผ่านเกณฑ์การประเมินที่เป็นค่าเป้าหมายขั้นสูง ในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน NNET ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อวันอังคาร ที่ 4 เมษายน 2566 นายโกเมน จินาวัน ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมพิธีมอบแบบลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายดอกรักราชกัญญา ให้กับรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการช่างทอผ้า ผู้ประกอบการผ้าและงานหัตถกรรมในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา นายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีเพื่อนำลายผ้าพระราชทานไปใช้เป็นต้นแบบ ในการทอผ้าผลิตผ้าและผลิตภัณฑ์ ในแต่ละท้องถิ่นนำไปสร้างสรรค์ชิ้นงานเพื่อสร้างงาน สร้างอาชีพสร้างรายได้สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เมื่อวันที่ 5 เมษายน 2566 นายโกเมนจินาวัน ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมประชุมสัมมนารับฟังความคิดเห็น เรื่องบทบาทอุดมศึกษาต่อการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์โปรแกรม Cisco Webex Meeting Number จัดโดยคณะกรรมาธิการการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัย และนวัตกรรม โดยการสัมมนาดังกล่าว มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริม และสนับสนุนให้ภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคอุตสาหกรรม และภาคประชาชนในแต่ละพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ ในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม เพื่อให้การพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษประเทศไทย ในแต่ละพื้นที่สามารถดำเนินการได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน เมื่อวันที่ 5 เมษายน 2566 นายโกเมนจินาวัน ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมการประชุมชี้แจงนโยบาย หลักเกณฑ์และวิธีการจัดทำแผนของจังหวัด กลุ่มจังหวัดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ถึง 2570 ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล Video Conference System เพื่อให้การจัดทำแผนพัฒนา และแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัด กลุ่มจังหวัดเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และสอดคล้องกับแนวทางที่กำหนดตามมติ ของคณะกรรมการนโยบายการบริหารงานเชิงพื้นที่ แบบบูรณาการ โดยมีนายธีรยุทธ์ จันดิทวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมหัวหน้าส่วนราชการ ในจังหวัดสุพรรณบุรีเข้าร่วมประชุม